แจงเงินซัพพอร์ตม็อบ สยบดราม่าเอเลี่ยนตัวละ 20,000 หลังชาวทวิตเตอร์เรียกร้องให้ชี้แจงเงินซัพพอร์ตม็อบราษฎรที่ได้รับบริจาคว่าใช้จ่ายไปกับอะไรบ้าง ทำไมการ์ดของม็อบราษฎรถึงได้อุปกรณ์ป้องกันตัวไม่ครบ หรือไม่บางคอมเมนต์ก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมการ์ดไม่มีอุปกรณ์ป้องกันตัวแต่มีเอเลี่ยนตัวละ 20,000 บาท กระทั่งแฮชแท็กแจงรายจ่ายม็อบด้วยจ้าติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับ 3 ของประเทศ ล่าสุดวันที่ 26 พฤศจิกายน ทราย อินทิราเจริญปุระ นักร้องนักแสดงดัง ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวชี้แจงถึงระบุว่า รอบสุดท้ายแล้วจริงๆที่จะพูดเรื่องการซัพพอร์ตต่างๆที่ได้รับ คือเป็ดน้อยวันนี้ซื้อมาใช้กับหมายเดิมคือสำนักงานทรัพยากรเพื่อลดความรุนแรงในกรณีเกิดเหตุแบบวันที่ 17 อีก ทางเราซื้อโล่เสื้อเกราะไม่ได้นะคะ เป็นยุทธภัณฑ์มีข้อห้ามทางการนอกจากประกอบเอง เสื้อกันกระสุนที่ทางการอนุญาตให้ครอบครองจะเป็นเกรดแบบยิงทะลุได้เงินที่ซัพพอร์ตมาเราดูจากแต่ละงานเป็นหลัก ว่าจะไปลงที่ safety ข้าวหรืออุปกรณ์ตามความเหมาะสมแต่ละครั้ง อย่างหมวกเซฟสีขาวนี่เงินซัพพอร์ตแต่กิฟเป็ดติดหมวกคือเงินส่วนตัวเราแยกกันแบบนี้ค่ะ อย่างวันนี้เป็ดคือซื้อเพิ่มเติมส่วนหนึ่งเพราะเห็นแล้วว่าช่วยได้เยอะหากมีการสลายการชุมนุมยูนิคอร์นฟลามิงโกเอเลี่ยนคือมีคนส่งมาให้ เราก็แบบขนไปหน้างานให้คนส่งได้เห็นของว่าถึงมือกันจริงๆพอน้องรุ้งเห็นก็อยากได้ยูนิคอร์นกวินชอบฟลามิงโก เอเลี่ยนมีคนช่วยส่งมาเพื่อบอกว่าม็อบไม่มีท่อน้ำเลี้ยงต่างชาติมีแต่ต่างดาวค่ะ ลูกเล่นบางอย่างเช่นไก่โอ๊กจัดให้ตามที่แกนนำขอเพื่อใช้ประกอบการสื่อสารในประเด็นของแต่ละวัน ซึ่งถ้าหาได้ก็จะหาให้ถ้าไม่ได้หรือมีใครไม่เห็นด้วยก็ไม่จัดหาค่ะ งานป้ายงานขนของอันใหญ่ๆคือเงินซัพพอร์ตงานดูแลจุกจิกจิปาถะต่างๆเป็นเงินเราเองคนเจ็บเรากับพี่บุ้งดูแลตลอดทั้งค่ารักษาและเงินเยียวยาครอบครัวซึ่งมากน้อยต่างกันไปในแต่ละเคสในแต่ละอาการต่างกันออกไปค่ะ ส่วนที่หลายๆคนช่วยส่งกันมาเป็นข้าวของอุปกรณ์ต่างๆเรากระจายให้กับการทุกการชุมนุมเพราะเราดูแลเกือบครบทุกๆการชุมนุมไม่ได้แยกสายเหมือนทีมจัดค่ะ นอกจากนี้ทรายยังโพสต์เหตุผลที่ไม่สะดวกใจที่จะต้องออกมาชี้แจง และระบุด้วยว่าหากยังต้องการให้แจงบัญชีในม็อบต่อต่อไป อาจต้องหานักบัญชีมาเปิดจะได้ตรวจสอบได้มากกว่า